ท้ายกันที่ข่าวต่างประเทศสถานการณ์ในลิเบียซะหน่อยนะคะ มีเจ้าหน้าที่อาวุโสจากชาติสมาชิกพันธมิตรนาโต้ร่วมหารือกันที่กรุงอาบูดาบีสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะ ก็ขอให้กลุ่มกบฏลิเบียให้รายละเอียดเกี่ยวกับแผนการบริหารประเทศนะคะ ถ้าหากทำให้พันเอกโมอัมมากัดดาฟีผู้นำลิเบียเนี่ยลงจากตำแหน่งได้สำเร็จนะคะ ขณะที่รัฐมนตรีคลังและน้ำมันของกลุ่มกบฏลิเบียที่ร่วมประชุมด้วยก็บอกว่ากลุ่มกบฏหวังจะกลับมาผลิตน้ำมันประมาณ 100,000 บาร์เรลต่อวันในเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็เรียกร้องขอความช่วยเหลือทางการเงินจากชาติที่สนับสนุนปฏิบัติการของนาโต้ในลิเบียด้วยนะคะ กลุ่มกบฏบอกว่าต้องการเงิน 90,000 ล้านบาท เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในช่วง 4 เดือนข้างหน้า รวมถึงไปจ่ายเงินเดือนให้กับกลุ่มกบฏด้วยนะคะ แล้วก็แนะนำว่าขอให้นำเงินที่ถูกอายัดไว้ในอิตาลี 210,000 ล้านบาท ไปใช้สนับสนุนกลุ่มกบฏ ซึ่งยึดครองพื้นที่ทางตะวันออกของประเทศในปัจจุบันด้วย ส่วนรัฐมนตรีต่างประเทศอิตาลีบอกว่าจะมอบเงินให้กับกลุ่มกบฏลิเบีย 17,500 ล้านบาทนะคะ แล้วก็มีศาสตราจารย์ด้านจิตวิทยาชาวลิเบียนะคะ เขาก็เปิดเผยบอกว่านับตั้งแต่เกิดการลุกฮือขึ้นมาต่อต้านพันเอกกัดดาฟีก็คาดว่ามีสตรีภายในเมืองเบงกาซีกว่า 300 คนเนี่ยถูกทหารของพันเอกกัดดาฟีข่มขืน หรือว่าพยายามข่มขืนกระทำชำเราเลยนะ
อืม ครับ
และเชื่อว่าจำนวนที่แท้จริงเนี่ยน่าจะมากกว่านี้อีกนะคะ แพทย์หญิงคนนี้เขาบอกว่าจนถึงขณะนี้มีสตรี 259 คนร้องเรียนมาว่าถูกข่มขืน แล้วก็เธอก็กำลังตรวจสอบด้วยตัวเองอีก 140 คน ซึ่งทั้งหมดก็มีพยานหลักฐานเป็นร่องรอยขีดข่วนบนร่างกายด้วยนะคะคำยืนยันของแพทย์ชาวลิเบียนี่ก็สอดคล้องกับข้อกล่าวหาของศาลอาญาระหว่างประเทศใน เนเธอร์แลนด์นี่นะคะที่บอกว่าพันเอกกัดดาฟีนี่เขาไปแจกยาไวอากราปลุกอารมณ์เพศทหารให้ออกไปข่ม้ขืนสตรีในพื้นที่ต่อต้านการปกครองของเขานะคะ
โอ
แล้วก็มีการสอบสวนข้อกล่าวหานี้อยู่นะคะ อย่างไรก็ตามโฆษกรัฐบาลพันเอกกัดดาฟีก็ออกมาโต้แย้งว่าข้อหานี้เป็นแค่ลูกไม้ตื้นๆไม่มีมูลความจริงสักหน่อยนะคะ
ครับถ้าเป็นจริงก็เลวร้ายมากนะครับ
ชั่วมาก
ก็อย่างนี้แหละครับพี่น้องนะปล่อยให้นักการเมืองเสพติดอำนาจไม่ว่าจะมาจากการเลือกตั้งหรือว่ามาจากการเผด็จการก็ตามแต่มันก็เหมือนกันใช่ไหมครับพี่น้องนะฮะและบ้านเมืองเราก็เห็นถ้าปล่อยให้ระบอบทักษิณครองอำนาจต่อไปเรื่อยๆนะเขาไม่สนเลยนะไม่สนแม้กระทั่งสถาบันเบื้องสูงอันเป็นที่เคารพใช่ไหมครับพี่น้องหลายคำพูดที่มันเสียดแทงใจนะ จะให้ผมออกก็ต้องมากระซิบข้างหูผมอย่างงุ้นอย่างนี้นะเราจำกันได้นะครับเราจะไม่ปล่อยให้เป็นอย่างนั้นอีกแล้วใช่ไหมครับทำลายเหล่านักการเมืองที่อยู่ในระบบของการทุจริตคอร์รัปชันโดยการโหวตโนลงโทษนักการเมือง นะและช่วยกันรณรงค์นะครับใครมีความรู้มีปัญญาแค่ไหนก็เอาออกไปช่วยกันข้ออธิบายง่ายๆหลายคนก็บอกแล้วอย่างคุณสนธิบอกนะมีข้าวกับขี้ใช่ไหมพี่น้องนะครับเราจะเลือกกินอะไรจะกินข้าวที่มันผสมขี้เหรอ มันมีขี้กับข้าวที่ผสมขี้เนี่ยใช่ไหมครับพี่น้องนะขออภัยพูดคำไม่สุภาพนะฮะ เราจะไปกินอย่างนั้นเหรอเราเลือกที่จะไม่กินทั้งสองจานใช่ไหมครับพี่น้องจะเลวมากเลวน้อยผสมกันเราไม่กิน เราจะล้างจานฆ่าเชื้อให้สะอาดเปลี่ยนจานใหม่เลยแล้วเราก็เอาอาหารที่ดีๆมาเสิร์ฟในจานนี้ใช่ไหมครับนะปี 48 49 51 เราต่อสู้กับระบอบทักษิณไม่ใช่ทักษิณเพียงคนเดียวใช่ไหมพี่น้อง วิธีคิดแบบทักษิณวิธีคิดที่ไม่เห็นหัวประชาชนวิธีคิดที่ไม่เห็นถึงสถาบันหลักของชาติวิธีคิดที่จะโกงกินเอาทุกอย่างเข้ากระเป๋าตัวเองเราไม่เอาโดยสิ้นเชิงวิธีนั้นมันอยู่ในหลายต่อหลายคนที่ไปแพร่ซึมอยู่ในระบอบของอภิสิทธิ์เหมือนกันใช่ไหมครับพี่น้องและนักการเมืองจะเป็นพรรคเล็กพรรคน้อยขึ้นมาเป็นนายกเขาก็ยังทำแบบนี้เพราะฉะนั้นล้างทุกอย่างทิ้งด้วยการกากบาท4วินาทีสั้นๆที่จะเปลี่ยนประเทศไทยได้นะครับ3กรกฎาคมเข้าคูหากา3กรกฎาคมเข้าคูหากา แล้วกกต.ก็ไม่ต้องมาบอกนะเพราะเรารณรงค์ให้ไปเลือกตั้งเหมือนกันใช่ไหมพี่น้อง เพลงของกกต.ให้อัศนีวสันต์แต่งมาก็มีบอกว่าถ้าคุณคิดจะไม่เลือกใครก็ไปกาช่องไม่ประสงค์จะลงคะแนนโหวตโนนะฮะ เอามีเวลาสั้นนิดนึงขอทิ้งท้ายด้วยอมยิ้มหน่อยได้ไหมพี่ไกด์เห็นข่าวนี้มันเรามีรูปสิงสาราสัตว์นะมีน้องสุนัขมีอะไรมันมีข่าวเกี่ยวกับสุนัขนะครับพี่น้อง
อ๋อโอเคโอเค คลายเครียดก่อนจบรายการนิดนึง
ใครเครียด สั้นๆเลย
อ่า
นะก็มีการแข่งกระดานโต้คลื่นสุนัขกระดานโต้คลื่นหมานะฮะที่สหรัฐอเมริกามลรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับ มีหมากว่า50ตัวครับมาโต้คลื่นกันนะครับที่แหล่งพักตากอากาศเลิฟคอโรนาโตเบนะครับเป็นหนึ่งในงานที่แปลกประหลาดที่สุดในแคลิฟอร์เนียสุนัขเนี่ยต้องแข่งขันนาน10นาทีการแข่งออกเป็น3ประเภทก็คือสุนัขเล็กสุนัขใหญ่สุนัขโต้คลื่นนะครับพร้อมกัน2ตัวกติกาตัดสินกรรมการจะดูจากความมั่นใจของหมาว่าหมาเนี่ยโต้คลื่นยังไงบ้างลีลาโต้คลื่นแล้วก็แฟชั่นเจ้าของคงจะแต่งให้นะแฟชั่นผู้ชนะเลิศนะฮะหมาเล็กเนี่ยชื่อไมเคิลอุยแล้วก็แอบบี้เกิลหมาพันธุ์ออสเตรเลียนเคลป อ๋อนะฮะ แล้วก็แอบบี้เกิลเนี่ยยังคว้าที่3ของการแข่งขันกระดานโต้คลื่นหมา2ตัวอีกนะครับนะก็ได้ตำแหน่งกันไปครองนะก็เห็นหมาโต้คลื่นเราก็มารณรงค์ในเมืองไทยก็ไม่อยากที่จะให้หมาเข้าไปในสภาใช่ไหมครับพี่น้อง
อ่า เล่าให้ฟัง ให้หมาไปโต้คลื่นดีกว่า
ให้ไปโต้คลื่นดีกว่านะปล่อยไปเลยไปแคลิฟอร์เนียไปโต้คลื่นไปพักร้อนอะไรก็ตามสบายอย่ามาโกงกินบ้านเมืองของเรามีเสียงร้องเรียนนิดหนึ่งนะของป้ายของเราเนี่ยเขาบอกว่าหมามันสัตว์น่ารักมันซื่อสัตย์ต่อคนก็ต้องเรียนให้ทราบตรงนี้นิดนึงนะฮะก็ต้องดูความหมายด้วยที่เราเอาตัวสุนัขขึ้นมาเนี่ยเพราะความหมายเอาเฉพาะความหมายในด้านลบอย่างตัวเฮียเนี่ยนะก็มีข้อดีเหมือนกันใช่ไหมหนังเอาไปทำนู่นทำนี่ได้แต่ชอบขโมยกิน กินไข่ลากไก่ชาวบ้านไปลงน้ำอันนี้เหมือนนักการเมืองเลยเอาของที่ไม่ใช่ของตัวเองใช่ไหมครับพี่น้องหมาก็มีเหมือนกันข้อเปรียบเทียบของนักการเมืองที่อยู่ในสภาก็คือชอบปากหมาใช่ไหมพี่น้องนะและไม่ได้พูดเรื่องบ้านเมืองเลยปากหมาเรื่องส่วนตัวนะแล้วก็ชอบหมาหมู่ใช่ไหมเอาเสียงส่วนใหญ่เข้ามาเป็นหลักบอกเสียงส่วนใหญ่ข้าว่าอย่างงุ้นอย่างนี้ยกกีบขึ้นมาแล้วเสร็จแล้วก็ทำบ้านเมืองปู้ยี่ปู้ยำนะตะกะตะกามกินไม่เลือกหน้าคุยขยะคุยนู่นคุยนี่เราเอาเฉพาะความหมายในด้านลบน้องสุนัขก็ยังเป็นที่รักของเราพันธมิตรเหมือนเดิมใช่ไหมครับพี่น้องนะครับก็ยังเป็นสัตว์เลี้ยงที่คนรักนะแต่ตรงนี้ก็เรียนให้เข้าใจบางคนร้องเรียนมานะครับ
ค่ะปิดท้ายกันจริงๆแล้วนะประชาสัมพันธ์ก่อนจากกันนิดนึงนะคะ เจ้าของ Honda City ZX สีบลอนด์นะคะชกเชอขอไข่1557 กรุงเทพนะคะจอดแถวกระทรวงศึกษานะคะขยับรถหน่อยนะคะตอนนี้รถดูดซ่วมต้องการจะเข้าพื้นที่เล็กน้อยนะคะ Honda City ZX ชกเชอขอไข่1557 กรุงเทพมหานครนะคะสีบรอนซ์ช่วยเลื่อนรถให้เล็กน้อยนะคะ
ครับวันนี้ก็คงจะหมดเวลาแล้วนะครับยังไงก็ตามให้พี่น้องปรบมือให้กับพี่น้องที่ไปร่วมรณรงค์ของเรานะครับกำลังทยอยกลับมาแล้วไหนขอเสียงพี่น้องที่ไปร่วมรณรงค์หน่อย
ปิดท้าย
นะคึกคักไหมครับวันนี้ คึกคักนะครับเยี่ยมนะและเติมกำลังใจได้พอไปเจอกับคนที่เขาเห็นด้วยกับเรานะครับก็จะทำอย่างนี้พี่น้องที่พลาดวันนี้ไม่เป็นไรนะครับพรุ่งนี้มะรืนนี้ยังมีนะครับวันนี้ก็ขอบคุณพันธมิตรหน้าจริงที่อยู่ให้กำลังใจกับเราที่นี่นะครับและขอบคุณพันธมิตรหน้าจอทั้งที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ที่ต่างจังหวัดแล้วก็ที่ต่างประเทศนะครับสหรัฐอเมริกายุโรปญี่ปุ่นเอเชียมีมากมายพันธมิตรเรา3 กรกฎาคมเข้าคูหากา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ